ปานดำซิ่ง
มาพร้อมเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะฮะมาเจอกล่อง
สวัสดียาม เย็นนะฮะ
สองกล่อง
ปริศนาอีกแล้วนะทุกท่านเนาะ
กล่องผลไม้
นะครับมาถึงตกใจครับผมมีกล่อง
มาดูกันนะฮะ โอ้โหสองกล่อง
แกะเลยดี
ปริศนา
นะฮะ
กว่าเนาะ
วางอยู่หน้าบ้านนะ
ไม่รีรอนะ
กล่องใหญ่เลย
โอ้
นี่มีดนี่
ไม่ มันไม่เซอร์ไพรส์
อ๋อมันจะไม่ได้เร็วเนาะ
มันจะไม่ถึง8 นาที
นี่นะพี่น้อง
จากของใครนะคะ
แม่มาต่อยคิดว่าอุปกรณ์การต่อห้องน้ำนะฮะ
ผู้ใดอะ
ของคุณน้ำตาลเปรี้ยว
อ๋อ
แน่นอนเลย
ของแม่เสี่ยวก้อยเหรอ
ที่ลุงป้าแตนก็เดินกลับบ้านทำงานหมด้แล้วนะ
โอ
ต้องใช้มีดแล้วทีนี้
คะตอนนี้เหลือพี่เจ้านะคะ
เอาเจ้าคือรุ่นกว่าข่อยแท้แอดชีด
ฮะ
เจ้าคือรุ่นกว่าข่อยแท้ของเจ้า
จากละ
เฮ้ยเห็นแล้ว
หามีของข่อยนำ
ของเจ้าไปเอามาแกะ
โอ้กางเกงในไม่ใช่
เอ้า มีของข่อยนำบ่วะ
ของเจ้าอยู่ข้างในบ้านสองกองไปเอามาแกะมันจะ
โอ้
เอ้า
หอด8 นาที
เต ข่อยฮอด 8
มันจะเป็น
ไม่ใช่
นาทีเด้
รังไข่
โอ้โห
ว้าวว้าวว้า
เต็มกองใหญ่
ว
มี
อะไร
เลย
ของกิน
น่ะ
อันนี้มีถั่วนะคะ
เนาะ
ถั่วเจ
ถั่ว
อืม
ไม
เจไห่ม
ถั่วเจไหม
เดี๋ยวต้องอ่านในไลน์ด้วยว่าของใครบ้างนะ
ปิดประตูก่อนดีกว่ายุงเยอะ
มีของเฮาบ่เหรอ
อันนี้
อะไรอ่ะ
มีของเฮาบ่คือกัปตัน
เป็นแคบหมู
ไม่มีครับ
โอ้ยเป็นหนัง
ไม่มี
ตำส้มตำดีกว่า
เข้ม
ชิมเลยดีกว่า
วันนี้
เอ้ยตามส้มตำ
กับแกม
กับแก้มบ่
กระนายนะ
มาชิมเลยดีกว่า
ส้มตำ
เห็นเป็นหนังเค็มอยู่เลยเมื่อกี้นี้
อันนี้
อุ้ยกับแก้ม
ทานตะวัน
กับแกม
กับแก้ม
โอ้
มีแต่กับแก้ม
ว่าให้กินเด้อกับแก้มอ่ะ
กับแก้มเดี๋ยวเบิ่งอีก
นี่ก็ทานตะวันนะ
นั่น
อันนี้
หนังเค็มของแท้
หนัง
อุ้ย
อุ้ยกับแกม
กับแก้ม
แม่เราคงไม่ได้
อุ้ย
หมาที่เห่าเลย
กินอะไรแล้วล่ะ
หมาเห่าเลย
จองกับแก้มหมดแล้ว
กับแกมมาเฮาเลยพี่น้องเนาะ
กับแก้มหมดแล้วนะพี่น้องอันนี้
ยัง
เอียง
กุนเชียงอาหารแมว
อาหารแมวเจ้า
โอ้ ยเนาะ
ไว้
อันนี้ก็กับ
กับ
วิ
แก้ม
แก้มพี่ชิ
กับแมว
แมว
โอ้ขอบคุณครับ
อันนี้อีหยังล่ะพี่น้องบัดนี้
ของเล่นแมว
ของเล่นแมวข่อยว้าว
เอาแมนบอกว่าแมนของข่อยสิ
กับแก้มหรือเปล่า
ของเล่นแมว
ของเล่นแมว
บอแม่กับแก้มกับแมวอันนี้กับแมว
อันนี้
โอ
ของเล่นแมวโอ้อาหาร
้
โอ้อันนี้กินได้กินได้กินเออ
น่ากินเนี่ยเอา
เมื่อระบอกของลูกเจ้าน่ะ
ไม่กิน เบิดแล้วเบิดแล้ว
นี่ยังนี่
กับแก้ม
เฮ้ยอันนี้กับข้าว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ หมู
โอ้หมูเด็ดเดียว
เฮ้ยทำไมเขาเขียนว่าหมูสวรรค์ล่ะ
โอ้หมูแดดเดียว วาย
เอา
อันนี้ก็
โอ้โหพี่น้อง
ครับผม
แล้วก็
หมู
ปลาหัวกุด
กับ
โอ้โหไป
ปลาอีฮือ
ปลาไม่มีหัว
ปลาคิโกะ
โอ้โห
ปลาขี้โก
เนี่ยครับแก้มก่อนแล้วผม
เอาเลยเอาเลย
โอ้กัปตัน
เดี๋ยวใจเย็น
เดี๋ยว
ไม่เหอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กับแก้มเปล่าน่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสีย
ปลาหว
ปลาหวา
เวลา
า
น
ไปกินไป
น
เดี๋ยวเขายังไม่บอกเลยว่าของใคร
นี่ปลาหวาน
ปลาหวาน
ไม่รู้ของใคร
โอ้ครับผม
นะฮะ
โอ้โห
ของใครอ่ะ
โทรศัพท์แม่เดี๋ยวพ่อเอากระเป๋ามาก่อน
ของใครอ่ะ
กระเป๋าอยู่ไหน
กระเป๋าแม่อยู่ไหนเด่น
ไม่รู้เลยเนาะ
มีของใครมั่ง
เดี๋ยวสิอันนั้นของเจ้า
น่าจะอยู่ข้างใน ของใครก็ไม่รู้นี่พี่กัปตันแกะ
อ๋อไม่ของค่อยได้แล้วของลูกค่อย
ผมไปหากระเป๋าไม้ครับ
นี่มีของลูกค่อยด้วย
เอากระเป๋ามาให้แม่หน่อยอ่านไลน์ก่อนว่าต้องได้แบ่งใคร
ดูดิดูดิ ของใครนะ
ของคุณน้ำตาลเปรี้ยว
ของแม่เสี่ยวนะฮะโอ้โห
แม่เซียวเพิ่น
ขอบคุณมากนะฮะแม่เสี่ยวเด้อ
ค่อยตกใจหมดเลยมันเป็นรังผลไม้ไหม
ขอบคุณนะฮะ
นึกว่าจะได้กิน
เออเราจะได้กินทุเรีย
ไม่รู้
ทุเรียน
น
ว่าผมแกะถูกห่อหรือเปล่านะ
โอ
แกะไม่ถูกห่อก็สงสัยจะ
้
เดี๋ยวปิด
ได้
เซ็ก
ไว้ก่อน
จ่ายแค่
ได้ยินข่าวว่ากัปตันรับกล่องพัสดุให้พี่ด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวปิดไว้ก่อน ใช่ครับ
เอามาดูอยู่ไหนอะ
เอาออกมาแกะสิ
เอา
อยู่ข้างในครับ
เอาของเอาออกมาเอาออกมา
เอาออกมาแกะมันไม่ครบแปด
โอ้โหมันไม่ครบแปดเหรอ
โอ้เซอร์ไพรส์แล้วเซอร์ไพรส์
ของพี่จิ๊ดมันหนักอ่ะ
ฮะ
อีกนะฮะทุกท่าน
มันหนัก
ไม่หนักหรอก
ไม่หนักเหรอไปยกให้
เออ
แล้วทำไมไม่เปิดไฟ
ก็ได้ไอ้น้องปอนผมฝากหน่อย
เออแล้วทำไมเราไม่เปิดไฟเนี่ย
ห้องยังไม่เปิด
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปข้างใน
ห้องยังไม่เปิด
อืม
ห้องผมยังไม่เปิด
นะได้ของลูกมาเลยอีกแล้ว
ไหนโอ้สองกล่อง
เฮ้ยสองกล่องบุญดิ
อุ้ย มีสองกล่อง
ว้าย
ของเอสชิดครับ
นะฮะ
โอ้
นะ
เอาไปเปิดเลยค่ะ
อาหารแมวกับอาหารคนอย่ามาใกล้กันเด้อมันจะหลง
มาเปิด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 
เอากัปตัน
เด้อ
ครับผม
เอาไปหนีบไว้
รู้จักป่ะ
ครับวางไว้เลยครับแม่
อาหารแมวกับอาหารคนอย่ามาใกล้กันมันจะหลง
ถูกหรือเปล่าแม่
สงสัยอันนี้ชีวิตอาหารไม่เอาอ่ะ
แม่ยังหาไม่เจอเลย เอา
มันจะหลงมันจะหลง
อันนี้มาจาก
หาก่อนหาก่อน
ใครวะ ปทุ
ปทุมวัน
มธานี
ของพี่ชิดสองกล่อง
สองกล่องกล่องแรก
โอ้ยมีแต่กระดาษ
พออยากเสือกไหม
นี่ยังมาดิ
เอา
โอ้มีกระดาษห่อด้วย
กระดาษ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าท้องอ่ะ
กระดาษ เฮ้ย มีสิทธิ์ อะไรอ่ะ
สเปรย์มาหน่อย
อะไรนะสเปรย์ป้องกัน
โควิดเหรอ
แมว
กำจัดกลิ่น
อ๋อของแมว
อ๋อสเปรย์
กำจัดของแมว
โอ้แมว
สเปรย์ป้องกันแมว
ป้องกันสุนัขฉี่ป่ะคะ
อย่างฟอนต์การ์ดพัดสปอร์ตออนสำหรับแมว
โอ
โอ
สำหรั้บกำจัดหมัดเห็บ
้
สำหรับลูกแมวอายุ 8 สัปดาห์
เออบ่หาก็ได้ใส่ของแมวเพิ่นหั่นล่ะ
อืม
มีใช้กับแกล้มได้อยู่
ของแมว กับแก้มบ่ครับ
เป็นกับแกล้มได้อยู่ครับ
ของเราทั้งนั้น
โอ้โห
ฮะของช่างพงหมดเลยเหรอครับ
เอ้า
อันนี้ก็สเปรย์แมวอีก
ของเราทั้งนั้นเลย
สเปรย์แมว
เออเอามีแต่ของแมว
ขอบคุณนะแม่เสี่ยวนะ
ของแม่ตอมหมดเลยใช่ไหมครับโอเคฮะผมแกะแล้ว
อันนั้นของแม่ตอม
เอาเกะเกะเกะนั่นนะมีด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 
ก็โอ้
อ้าว
สงสารกัปตันแล้วสู
ก็
ก็พรุ่งนี้เราก็เอาไป
นั่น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 
โอ้
มีดมีอยู่มีดมีอยู่
ถ้าสีเรียต้องทำแบบนี้
มองไม่ค่อยเห็นเลยนะ
อีกกล่องหนึ่งเป็นอะไรอ่ะ สงสัยสิมีแต่อาหารแมว
อืม
อาหารคนสิมีปะเนาะ เอ๊ะแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นอาหารคนนะ
โอ้
โอ้อาหารแมว
ของแมวอีกแล้วเหรอ
อาหารแมว
ทรายแมว
โอ
อื้
อาหาร
ม
ทรายแมว
แมว
ใช้เป็นกับแกล้มก็ได้
ทรายแมว
จะมากับแก้มเหมือนที่ไหนนี่โอ้กับแก้มมันอยู่นู่น
เนี่ยผมแกล้มก่อนแล้ว
อันนี้ทรายแมวสองถุง นะ
ปวดโพดเนาะว่ามีของเจ้าเลย
โอ้ยเฮ้ยยุงเด้
โอ้
เนาะ
บ่มีของข่อยเลยมีแต่ของแมว
เออ FC เจ้าว่าส่งมีอย่างให้เจ้าเลยเนาะ
มา
ก็ว่าอยู่โอ้
เจ้าก็ได้กินแต่อาหารแมวบัดที่นี่เฮ็ดอะไรเจ้าก็
เจ้า เจ้าก็กินน้ำแมวเหรอเนาะ
เอาแมวไปหมกเอาแมวไปหมก
กินน้ำแมว
เสี่ยวแมวไปหมกอยู่เด้
อันเดปียังอยู่เด้
อ ใส่
ปีกล้วยนะแม่
ปีกล้วยเปล่า
เออ
หมกใส่ปีเลยเปล่า
อันพูนยังกับแก้มหลายอยู่เลยเนาะ
เออแมน
เฮ้ยอันนี้พอได้
ครับโอ้ปลากระเบน
กับแก้มมันน่ะนะ
บ่แม่นกับแก้แมว
บ่อันกับแก้มคนนี่ล่ะ
อืม
นึกว่าสิกับแก้มแมวพี่น้อง
เอาแม่
โอ้ยุงแต่ละตัวเนาะ
ขอบคุณแม่เซียวกันเนี่ย
อันนี้ของแมว
ขอบคุณคุณน้ำตาลเปรี้ยวนะคะ
แมวหมดเลย
ที่ส่งของพวกนี้มาให้เราเนาะนะคะ เป็นอาหารแห้งนะ แล้วก็ทั้งแคบหมูหนังเค็มนี่เราจะเอาไปจี่กินกันพรุ่งนี้ไหม
กับแก้ม
ครับแก
พี่น้องเอ้ยยังกับมีแต่กับแกม
<laughs>
อันนั้นน่ะจะหมดแล้วน่ะน่ะน่ะ
จะเซ็นแล้วนี่ แอดชีด
อันนี้ก็
ครับ
พ่อมาต่อยกัปตัน
เออ เออ
ก้าวปอน แม
เออ่
คือสิบ่เปลืองนะมือ
เออ
แม่หนังยังนี่หนังควายบ่
นะ
พากันอมหนังเบิดมือ
อืม
นะ
น้ำ
เสร็จน้ำเข้าท้อง
หนัง ควาย
ควาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเสกหนังควายเข้าท้องนะครับผม
เข้าท้องใครคะ
หนังโค
เข้าท้องจิตนี่ก็
โอ้กัปตันไม่รีรอนะฮะทุกท่านเนาะ
กับตันไม่รีรอเปิด
โอ้โห
เขาอาจจะใส่ยาเบื่อมาแล้วก็ได้
กินเลยนะครับผม
นี่ฮะ
นะ
นะครับผม
ส่งจริงกินจริงครับ
อันนี้ก็ขอบคุณนะครับน้ำตาลเปรี้ยวนะครับสำหรับอาหารน้องแมวนะครับผม
ส่งกินจริงกินจริง
ครับเย่
กับแก้มแกะบัวป้อนยุ่งนะเยอะแท้ลูก
กับแก้มครับผม
อันนี้เราเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ดีกว่าเนาะ
ใส่ตู้เย็นไว้เลยไว้กิน
กับแก้มเนี่ย
นี่กับแก้ม
อันนี้มันกินได้เลยบ่หรือเราต้องทำอะไรอีกไหม
ถั่วแล้วเหรอ
เขา
กินได้
อันนี้ไม่
คั่วมาแล้วกิน
เลย
อันนี้
ได้เลย
คั่วมาแล้ว
อ๋อ
เนี่ยเราก็เอาไว้ในนี้
แคบหมูแคบหมูก็อร่อยครับ
ก็บอกแล้วว่ามันเป็นกับแก้ม
แค่หมูไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะ
ใส่ปาก
ใส่ทำไมมัน
บ่โอ๊ยบ่ต้องใส่
ไปแล้ว
แข็ง
ใส่ปากเลย
บ่ต้องใส่
ใส่ปากไปแล้วแม่
ต่อ
ป้ากับตันแกไม่อายแม่เลยเหรอ
ไม่ทันใส่ตู้เย็น
ครับ
เออ
<laughs> ผม
อ๋อผม
เออ
หิว
ผมหิว ไปเฮ็ดแนวกินในระบาดนี่
ตำบักฮุง
ตำบักหุ่งกินกับแคบหมู
น้องปอนไปซับบักฮุง
แม่
เดี๋ยวอย่าฟ้าวบ่ทันแปด
ไปซับบักหุ่ง โอ
บ่ทันแปด
้
ซับบักฮุงกินกับอันนี้
เออเดี๋ยวมาแดงเขาได้คลิปกินข้าวอีก
โอ้ยเดี๋ยว เราต้องเอา
เป็นยังไงไหมครับตัน
แล้วอันนี้นะ
ไปมัดไว้ก่อนนะมันจะหมด
อร่อยครับ
อันนี้นะเรากินได้ทันทีเด้
ก่อนแล้ว
เอออันนั้นก็อุ่นแน่
มันสุกแล้วเหรอ
สุกแล้ว
อุ่นแน่
อุ่นให้ยัง
คุณเนี่ย
โอ้ยกะมันร้อนๆแน่ มีกระทะไฟฟ้าบ่เฮา
โอเคนะคลิปนี้ก็
โอเคค่ะทุกคนสำหรับ
เอาเฮาบ่มีกระทะ
ต้องขอ
คลิปนี้ขอจบ
ไฟฟ้าบ่
ขอบคุณ
บ่มีหอ
ไว้เพียงเท่า
นะฮะ
กระทะพุ่นเหรอ
นี้นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ
โอ้
ไปซื้อกระทะค่ะ
น้ำตาลเปรี้ยวนะ
ไปช้อปปิ้ง
นะครับขอบคุณคุณ
ขอบคุณจริงๆ
ช้อปปิ้งซื้อ
น้ำตาล
นะ
กระทะเด้
เปรี้ยวมากๆเลยนะครับ
สำหรับของที่ส่งมา
ที่ส่งของ
ซื้อกระทะ
ให้พวกเรา
มาให้แม่
ร้านนี้เด้
ทานนะฮะ
ต่อยเนาะ นะครับผมก็ได้กินด้วยนะครับนะนี่
จริงๆนะฮะคลิปนี้
ไป
โอเคครับ
สวัสดี
ก็กินเลยนะ
ผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้
ครับ
ครับทุกท่าน
เพียงแค่นี้
ไปเฮ็
อร่อย
นะครับผม
ดคลิป
มากเลยแคบหมู
สวัสดีครับ